ตัวนี้เป็น1ใน2ตัวที่อยู่ในเฟสแรก เฟสแรกก็คือระยะเรานำร่อง
ค่ะ
ในช่วงปี 2550 นะครับกำลังผลิตมันจะ 1.25 เมกะวัตต์ต่อตัว เรามี 2 ตัวรุ่นนี้นะครับ
แล้วไฟฟ้าที่ได้จากกังหันนี้เราเอาไปใช้ที่ไหนบ้างคะ
ของเฟสแรกนะครับเข้าต่อกับระบบของการไฟฟ้าภูมิภาค จ่ายให้กับพื้นที่ชุมชนบริเวณตำบลคลองไผ่ ตรงนี้แหละครับประมาณ 4,000 กว่าครัวเรือน
อ๋อ
ในส่วนของกังหันลมเฟส2นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือใช้ที่ศูนย์เรียนรู้ประมาณ 500 กิโลวัตต์นะครับส่วนที่เหลือเราก็ต่อเข้ากับระบบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองนะครับ
ค่ะ คุณฉัตรชัยยังเล่าเพิ่มเติมว่าความเร็วลมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พลังงานหมุนเวียนประเภทนี้จึงไม่สามารถเป็นพลังงานหลักของประเทศได้ค่ะ แต่คนไทยหลายๆคนก็ไม่ย่อท้อ ยังคงศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีกังหันลม ให้ผลิตไฟฟ้าได้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บให้มากขึ้นด้วยค่ะ มาอ่างเก็บน้ำตอนบนของเขื่อนลำตะคองครั้งนี้คุ้มมากๆค่ะ เพราะนอกจากจะได้ความรู้เรื่องพลังงานลมแล้ว ยังได้เที่ยวอีกด้วยค่ะ